จนถึงวันที่ 12 พฤศจิกายน ข้อมูลบนเชนได้ส่งสัญญาณตรงๆว่า บนกระดานเทรดเหลือ Bitcoin เพียง 2.4 ล้านเหรียญ ซึ่งลดลงจากต้นปีที่มี 2.8 ล้านเหรียญ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ลดไปถึง 14% ทำให้แตะระดับต่ำสุดในรอบหลายปี ซึ่งหมายความว่า Bitcoin ที่พร้อมขายในตลาดน้อยลงเรื่อยๆค่ะ และเหรียญที่คนอยากขายก็ลดลงอย่างชัดเจน ประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าเมื่อสำรองลดลงถึงระดับต่ำสุด มักจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นของช่วงขาขึ้นค่ะ เช่นในสิ้นปี 2022 เมื่อสำรองเหลือที่ 2.3 ล้านเหรียญ ราคา Bitcoin พุ่งขึ้นกว่า 150% และในรอบนี้ก็เป็นเช่นกันค่ะ ผู้เล่นระยะยาวกำลังจัดเตรียมอย่างเงียบๆ Bitcoin จำนวนมากถูกย้ายไปยัง Cold Wallet หรือการดูแลโดยสถาบัน แสดงว่าคนไม่ได้ตั้งใจขายระยะสั้น ส่วนทางฝั่งของ ETF ยังคงซื้ออย่างมั่นคงค่ะ สถาบันทั้งสหรัฐและเอเชียที่ยังสะสมเหรียญอย่างต่อเนื่อง วาฬใหญ่รับซื้ออย่างรวดเร็วตลอดนอกตลาด ตอนนี้ 100,000 ดอลลาร์ได้กลายเป็นเส้นกั้นทางจิตวิทยา หากสำรองบนกระดานเทรดยังต่ำกว่า 2.5 ล้านเหรียญ และยังมีเงินไหลออกอย่างต่อเนื่อง แปลว่าตลาดเริ่มตึงตัวมาก และโอกาสร่วงต่อก็มีไม่มากค่ะ เมื่อเงินทุนมหภาคฟื้น และ ETF เพิ่มการซื้ออีกหน่อย Bitcoin ขึ้นกลับ 110,000 ดอลลาร์ ก็ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันค่ะ